สม ฐานที่สี่ได้รู้ว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ
จบแล้ว อ่ะโอเคค่ะ อ่ะต่อ
วันอังคารที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 โรงเรียนบ้านดอนสรัตราชอุทิศ ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ เพื่ออบรมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จาก 8 โรงเรียน คือโรงเรียนบ้านดอนสรัตราชอุทิศ โรงเรียนจตุคามวิทยาคม โรงเรียนบ้านหนองผักไร โรงเรียนวัดไม้เสียว โรงเรียนบ้านโกรกว่า โรงเรียนวัดบ้านพร้าว โรงเรียนบ้านโคกเกษม และโรงเรียนวัดศรีสักกระบือจำนวน นักเรียน 172 คน โดยได้รับความอนุเคราะห์ จากคณะวิทยากรผู้ทรงคุณค่านำโดยอาจารย์พันทิพย์ จาก มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และคุณครูมืออาชีพจากทุกโรงเรียนร่วมกันเป็นวิทยากรประจำฐานต่างๆ ทั้ง 4 ฐานได้แก่ ฐานกำเนิดลม ฐานกำเนิดเสียง ฐานสารเนื้อเดี่ยวและสารเนื้อผสม ฐานช่างตวงวัด โดยคุณครูจากทุกโรงเรียนเป็นครูมือนำนักเรียนเข้าสู่บทเรียนได้อย่างมีความสนาน กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอน นำโดยนายกศึกษาลาจังรีสนับสนุนงบประมาณในการจัดโครงการในครั้งนี้จำนวน 50,000 บาท กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาก็เป็นไปฉันนั้น ออกดอกคราใดงามเด่น งานสั่งสอนเสกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม การอบรมในครั้งนี้จะเป็นการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความรักที่จะเรียนรักที่จะรู้ ให้ลงสู่ตัวเด็กนักเรียนทุกคน เพื่อฝึกให้ทุกคน คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น ตามจุดประสงค์ของกิจกรรมคือเด็กคิดเด็กทำเด็กนำเสนอ ขอเพียงวันนี้เราสร้างเด็กให้เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเท่านั้น อนาคตในวันข้างหน้าย่อมสดใสแน่นอน ขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านที่ช่วยกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมา หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ